สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถ Suzuki Swift นะครับอ่าเป็นสีเขียวนะครับ วันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD นะครับ รุ่น ที เอส ZERO นะครับ กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับอ่านี่เป็นรถ Suzuki Swift ปี สองพันสิบสอง ของคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ตัดสินใจเลือกนะครับ เป็นเกจนะครับ ที เอส ZERO ตัวนี้นะครับหล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้ในรถ Suzuki Swift สองศูนย์หนึ่งสอง คันนี้นะครับ พอร์ต OBD นะครับของตัวรถนะครับ ก็จะเป็นแบบตรงรุ่นนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ พอร์ตเสียบของ Suzuki Swift ปี สิบสอง จะอยู่ด้านในนะครับ เฉียงจากตัวเบรกนะครับ ขึ้นไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นี่คือพอร์ต OBD ของ Suzuki Swift นะ ก็จะอยู่นี้เราแค่เสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไปที่พอร์ต OBD นะครับ แล้วก็นะครับเก็บสายนะครับ เก็บสายตัวนี้ขึ้นสู่หาเกจด้านบนนู้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าตัวเกจตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัว ที เอส ZERO ตัวนี้นะครับ ดูค่าอะไรได้บ้างใน Suzuki Swift คันนี้นะครับ ตัวเกจตัวนี้จะ smooth นะครับ ใช้งานไม่หน่วงไม่ delay นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็คือวัดรอบจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ วัดรอบจะจะ smooth นะครับ ไม่ delay นะครับ จะไปตามตามเท้าของไปกับรถเลยนะครับ อันนี้เลยนะครับ ก็จะมีความเร็วนะครับ มีทิศนะครับ บอกให้ว่ารถหันหน้าไปทางทิศอะไร อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แปดสิบแปด องศา วัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้อยู่ หกร้อย กว่ารอบนะครับพอเราเหยียบนะครับ มันก็จะขึ้นไป สองพัน กว่าแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ สิบสามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ จะมีแถบหม้อน้ำให้ตรงนี้ด้วยนะครับ กรณีหม้อน้ำอยู่ในระดับสูง ตัวแถบสีฟ้าจะขึ้นเปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับการตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็จะมีไฟแถบสถานะสีฟ้าแบบนี้คือ บอกให้เรารู้ว่าเครื่องยนต์เราปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองนะครับ ผมจะลองตั้งวัดรอบดูนะครับ ให้วัดรอบนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเพื่อจะ test ดูนะครับ ว่ามันเตือนอย่างไรนะครับ อ่า ตอนนี้ สองพันแปด นะครับ อ่า สองพันห้าร้อย รอบแบบนี้นะครับ ก็คือตั้งเตือนวัดรอบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกจ ที เอส ZERO เตือนแบบไหน สังเกตจากตรงนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ หกร้อย กว่ารอบนะครับ ตรงนี้อยู่ประมาณนี้นะครับ เราตั้งเตือนไว้ที่ สองพันห้าร้อย รอบนะครับ ก็มาดูนะครับ มันจะเตือนอย่างไรนะครับ เหยียบขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับ เมื่อถึง สองพันห้าร้อย รอบนะครับ มันจะเกินเห็นไหมครับ ตอนนี้อยู่ สองพันเจ็ดร้อย สองพันหกร้อย นะครับ เนี่ย เกิน สองพันห้าร้อย นะครับ เกจก็จะเตือนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้ก็จะกระพริบให้เรารู้ด้วยนะครับว่า อ่า นะครับ ว่ามันเตือนค่าอะไรนะครับ ประมาณนี้ แบบนี้นะครับ เมื่อเราปล่อยคันเร่งนะครับ วัดรอบต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ก็จะกลับมาเป็นไฟสถานะสีฟ้าแบบนี้เลย อ่า สวยงาม มีนาฬิกาบอกให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มีนาฬิกาบอกให้นะครับ สวยแบบนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเกจตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอนะครับ ได้หลายรูปแบบ อันนี้หน้าจอแรกนะครับ หน้าจอที่สองนะครับ หน้าจอที่สามนะครับ หน้าจอที่สี่ smooth ทุกหน้าจอนะครับ เตือนทุกหน้าจอนะครับ นี่สองพันห้าร้อยรอบนะครับ หน้านี้ก็เตือนนะครับ เมื่อความวัดรอบเกินสองพันห้าร้อยอ่า แบบนี้เลยนะครับ ดูหน้าจอต่อไปนะครับ อันนี้เป็น vacuum นะครับ ก็คือแรงดันอัดอากาศของรถเครื่องยนต์เบนซินนะครับ แต่ถ้าเป็นเทอร์โบก็จะเป็น boost แบบนี้นะครับ ก็จะมีความเร็วให้ตรงนี้บอกด้วยนะครับ อ่า นี่ก็เป็นหน้ารวมนะครับ บอกความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ อ่า ระยะทางที่เราขับรถ แล้วก็ทิศที่รถหันหน้าไปนะครับ อ่า มาดูต่อ อันนี้จะเป็น test ความเร็วนะครับ อันนี้เป็น test เบรกนะครับ สามารถ test เบรกได้นะครับ อ่า แล้วก็จะมี พี ไอ ดี ก็คือบอกค่าต่างๆของรถ Suzuki Swift คันนี้นะครับ ว่าดูค่าอะไรของรถได้บ้าง OBD นี้ดูค่าอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ เมนูการใช้งานเขาเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ สามารถเข้าไปตั้งเตือนความเร็ว ตั้งเตือนวัดรอบนะครับ ตั้งเตือนอตัวเชื้อเพลิง ปรับเปลี่ยนเชื้อเพลิงนะครับ ตั้งค่าเทอร์โบนะครับ เวลานะครับ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆได้นะครับ สามารถตั้งค่าเตือนหม้อน้ำได้นะครับ ปรับความสว่างหน้าจอได้นะครับ ตั้งได้นะครับ ปรับความคมชัดได้นะครับ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะล้างค่านะครับ ก็คือการลบโค้ดนะครับ ล้างค่า ดี ที ซี ได้ด้วยนะครับเกจตัวนี้สวยๆนะครับ สินค้ารับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ บริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งทั้งสิ้นนะครับ เราบริการให้ฟรีนะครับ ผมป๊อป OBD Shop นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น ที เอส ZERO ตัวนี้นะครับ สินค้ารับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ มีพร้อมจัดส่งนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ